ถ่ายใหม่ มาถ่ายใหม่เพราะว่า
เก้าสิบเก้า
มัน ไอ้นี่เด้งออก เพราะว่าไฟล์เกมเต็ม
พี่เคยบอก
เต็มเกิน ถึงเวลาที่ช้างช้างช้างเด็ก ขึ้นปก
น้องชอบ น้องอยากได้ไอ้
มาแล้ว ใช่ไหมพี่สุดหล่อ กลับมาแล้ว เมื่อกี้ช่วยเอาโทรศัพท์ให้ จานเด็ดของเราครับ จานเด็ดจานเด็ด อุ้ยเก็บสองเก็บหนึ่ง เก็บปลาหมึกทำลายโลก โอ้โหน้องแล้วแต่ละคน โคตรแรง แรงแล้วตัดแรงแล้วโอ้แรงกล่องเลยอะ ตบแม่งเลย ตัด ตัด ตัดงาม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 ชนะแบบสวยๆครับ
อี เอ สปอร์ต
ข้าม
เออ นี่ไงร้อยห้าละ ใส่ทีวีไป
อะไรอ่ะกบ
ไม่ต้องห่อ
ฮิปคิว
ห่อ หัก
โอ้
ห่อ หัก
นี่ไงร้อยห้าละ ชอบจริงใช่ไหม
วันฮิตคิวเลยเหรอโกงจัด
ชอบโกงชอบโกง
พี่มันมีตัวเอิม
นั่นน่ะโกงโกงตัวไหนพี่นะ
เราเปิดกล่องก่อนนะครับ อ่า
พี่ พี่ป้อง
พี่โมถามว่า
ค่อยกลับมาซื้อกัน
พี่
ขึ้น
พี่มาดูเร็วมาส่งให้หน่อย
โอเคชนะ
เฮ้ยอันนี้ได้ยัง
แล้ว
มันทำไมเลย เพชรเดี๋ยวเก้าสิบบาท
ไปต่อ ดันดูคลิป
ไม่ดีเลยว่ะ
ไม่เลย
มันจะ มีเงินถึงหกล้านอ่ะ